GolfMorning อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาจากหนังสือวิชาวางแผนการทำงานนะครับ ยิ่งเกลียดเรื่องยุ่งยากยิ่งต้องวางแผน ถามว่าเพื่อนๆวางแผนยังไงบ้างครับ นะฮะวิชาวางแผนการทำงานนะฮะอย่างแรกเลยกำหนดเป้าหมายให้เห็นภาพเสมือนจริง ต้องเข้าใจก่อนว่าความสำเร็จมี2ครั้งนะครับในชีวิตของเราเราทำสิ่งหนึ่งเนี่ยความสำเร็จจะมี2ครั้ง ครั้งแรกก็คือในจินตนาการนะครับ คิดให้มันเหมือนเป็นภาพจริงเลย ยกตัวอย่างเช่นเรามีรถคันนี้แล้วเราอยากได้รถคันนี้มากๆนะฮะ มันจอดอยู่ตรงหน้าเราละ เราหลับตาเราก็เห็นมัน นะฮะนั่นคือความสำเร็จครั้งที่1ความสำเร็จครั้งที่2ก็คือซื้อมาละและจอดอยู่ตรงหน้าจริงๆนะฮะ ฉะนั้นตรงเนี้ยคือการจินตนาการที่สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะรวมทั้งการกระทำด้วยนะครับ งานทุกอย่างให้ทำเป็นงาน Routine นะครับก็คือให้ทำสม่ำเสมอแล้วก็เป็นวินัยด้วยงานเกือบทุกงานที่เราทำเนี่ยจะต้องเป็นขั้นตอนเหมือนกันก็คือการหาข้อมูล กำหนดกลุ่มเป้าหมายสรุปแผนอย่างเป็นรูปธรรมลงมือทำ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้คือทำงานเป็นแบบ Routine มีเขาเรียกว่ามีขั้นตอนแบบตายตัวนะครับ ทุกๆงานจะเป็นเหมือนกัน ทุกงานต้องมีเส้นตายต้องกำหนดวันเวลาอย่างแน่นอนนะครับเมื่อได้รับงานแล้วควรที่ถามว่าวันเวลาที่จะให้เสร็จอ่ะ มันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ต้องให้ชัดเจนนะครับหากไม่มีกำหนดควรขีดเส้นตายขึ้นมาเองนะฮะกำหนดเวลาเอาเอง แล้วก็แจ้ง <coughs> ว่าเราจะทำเสร็จเมื่อไหร่ ฮะ แล้วก็ควรที่จะกำหนด เขาเรียกว่าระยะปลอดภัยก่อนที่จะหมดเวลานะฮะ ก็คืออาจจะก่อนสัก 2-3 วันเพื่อที่ตรวจทานงานหรือว่าเช็คงานอีกทีหนึ่งเพื่อให้ไม่ผิดพลาด สามวิธีทำ <coughs> เอาความคิดออกจากสมองนะครับสิ่งแรกก็คือจดสิ่งที่ต้องทำใส่กระดาษ อย่างที่2พิมพ์ใส่โทรศัพท์นะครับแล้วก็กระจายงานให้คนอื่นตอนนี้ก็มีโปรแกรมในการจดเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะ Memo ไม่ว่าจะเป็น Google Memo แล้วก็อีกหลายโปรแกรมที่สามารถที่จะใช้ได้นะฮะแต่อย่าลืมว่าคุณอย่าทำงานคนเดียวให้กระจายงานแบ่งงานนะครับคุณจะได้ เขาเรียกว่า เหลือเวลาที่จะมาตรวจทานงาน ขั้นตอนในการทำงาน 1 เขียนสิ่งที่ต้องทำนะครับแล้วก็2ตรวจสอบ วันเวลาที่กำหนดนะครับ3กำหนดเวลาที่ต้องใช้แล้วก็4จัดใส่กล่อง คือตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะฮะเวลาทำเป็นขั้นตอน ฉะนั้น วิชาวางแผนการทำงานของเรา เราต้องมีการบันทึก เราต้องมีกำหนดเส้นตาย แล้วก็ตรวจทานงานก่อน แล้วอย่าลืมที่จะแจกแจงงานให้กลุ่มให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรวจทานก่อนที่จะเวลาที่จะหมดนะฮะ วันนี้ก๊อฟก็เอาเรื่องราวของการที่ <coughs> วางแผนก่อนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ทำเป็น Routine มาฝากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เอาตรงนี้ไปใช้ในเรื่องงานก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ วันนี้ GolfMorning ก็เอาเรื่องราวดีๆมาฝากทุกเช้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ